วิธีใช้ใบหาของหายังไงก็เจอทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
พี่ๆชาว Ragnarok ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย
วันนี้เราจะพาทำเป็นคลิปสั้นขยันซอยอีกแล้วนะสำหรับมือใหม่นะหรือเราอาจจะไม่ได้เล่นมานานแล้วทำยังไงบ้างการหาของเอาแบบละเอียดเลยเนาะก็ได้เห็นภาพทั้งหมดเขามีการอัปเดตแล้วนะเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เล่นนานแล้วมาอันดับแรกให้เราวาร์ปไปที่มอรูนหรือใครอยู่มอร็อกแล้วก็สามารถเข้าได้จากคาฟ้านะ2ที่เท่านั้นนะครับก็คือคาฟ้าที่มอร็อกกับคาฟ้าที่มอรูนซึ่งมันเป็นการอัปเดตเขาเรียกว่ามอร็อก Market เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคลาสสิกนี้ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่ง พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เท่านั้น และนั่นก็เป็นคลิปหนึ่งที่ผมทำแยกไปแล้วสำหรับอธิบายว่ามอร็อก Market เนี่ยมันเดินทางยังไงแล้วก็ในนั้นมีอะไรบ้างนะครับไปย้อนดูคลิปนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเจาะเฉพาะการหาของเพราะว่าในคลิปนั้นรู้สึกผมจะไม่ได้บอกเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะแยกออกไปแล้วกันมาอันดับแรกนะครับให้เราวาร์ปไปมอรูนก่อนมาตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพอนเทล่าเราจะเกิดตรงนี้ถูกไหมให้เราวาร์ปไปที่มอรูนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าจอให้ตัวเล็กก่อนนะฮะก็เดินแบบผมเลยเนาะก็ไปที่คาฟ้านะครับตรงไหนก็ได้เนาะแล้วก็วาร์ปไปที่มอรูนปุ๊บใช้บริการวาร์ปเราก็เลือกไปที่มอรูน enter ไปฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เราไม่สามารถวาร์ปไปมอล็อกได้นะยังไงก็ต้องมาที่มอรูนก่อนอยู่แล้วครับ นี่เราจะเกิดตรงนี้ให้เราเดินออกด้านซ้ายตรงไปเลยครับหรือใครจะลงด้านขวาล่างเพื่อที่จะไปมอล็อกก็ได้แต่ว่าผมว่าใกล้สุดก็น่าจะตรงนี้เนาะให้เราเดินออกด้านซ้ายนะตามแผนที่เลยเดินตรงอย่างเดียวเลย ก็จะเจอกับเจ้าตัวคาฟ้าตัวนี้ให้เราคลิกคุยคาฟ้า กด next เลือกข้อแรกครับกดโอเค enter รัวๆเลยก็ได้ครับก็จะเข้าไปสู่มอล็อก Market วิธีการเดินมอล็อก Market เดินแบบรวดเร็วผมอธิบายไปแล้วนะจุดตรงกลางคืออะไรคุย ABC เปิดของยังไงซื้อของยังไงไปดูคลิปที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เนาะแต่คลิปนี้ผมจะพาไปสำหรับคนที่ต้องการหาของนะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวผมจะเดินให้เพื่อนๆเนี่ยเดินออกด้านจริงๆด้านไหนก็ได้ครับมุมซ้ายมุมขวามุมบนได้หมดผมจะเดินออกด้านซ้ายแล้วกันเนาะ พอเดินออกมานะครับเนี่ยมันจริงๆมันเตลิดแล้วหรือเปล่าวะมันเตลิดแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอยู่ทุกมุมนะมีหมดทุกมุมครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่ามอร็อก Market เห็นไหมเห็นป้ายอยู่ไหมครับมันจะมี ABC หลบอยู่ตรงเนี้ยหลังต้นไม้คุณลุงนะคุณลุงนี่เห็นไหมหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าแล้วเราจะเริ่มต้นยังไง เดี๋ยวเพิ่มเติมแล้วกันเนาะก็คือเพื่อนๆเดินมาตรงนี้ครับ ให้เราคลิก NPC ตัวนี้นะตัวเด็กๆตัวนี้นะนี่ Street Boy นะ Street Boy พอคลิกปุ๊บให้เรากดโอเคไปเลยครับ Enter อ่ะพูดง่ายๆตอนนี้ผมเดินแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับนี่เดินแบบธรรมดาต่อให้ผมเดินแบบ AGI ก็จะเร็วกว่านี้นิดเดียวแต่อันนี้เขาเรียกว่าเดินแบบพุดดิ้งครับจะ speed ก้าวกระโดดเลยคลิกปุ๊บ Enter รัว ลองสังเกตการเดินผมนะครับเห็นไหม speed ไหมเร็วไหมฮะนี่เราสามารถเดินไปยังมุมต่างๆได้เดี๋ยวผมจะเดินไปมุมซ้ายบนนะนี่ เช่นเดียวกันครับมุมซ้ายบนก็มี Morlock Market อยู่ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม ทีนี้ผมก็จะคุยกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะจะได้เดินเร็วตลอดเวลาไปด้านขวาบ้าง เดี๋ยวค่อยดูนะครับด้านขวาก็จะมีเหมือนกันครับ ด้านขวาอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไม่เคยมาอ๋อนี่ด้านขวาก็มีครับเห็นไหม Morlock Market ตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวคุยกับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บรัวๆไปลงล่าง นี่แบบละเอียดเลยนะเอาทุกมุมเผื่อใครอยากจะไปบางมุมแบบอาจจะคิดว่ามุมนั้นไม่ค่อยเหมาะกับผมครับเพราะว่ามันไม่ถูกกับโฉลกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แล้วแต่แหละ <laughs> ขวาล่างอยู่ตรงนี้ครับ Morlock Market มาทีนี้เดี๋ยวเราจะดูวิธีการจัดการหรือการเข้าไปหาใบหาของนะไม่ได้ยาก ให้เราคลิกที่เจ้าตัว ABC Morlock Market ครับคลิกปุ๊บกด next ไปนะเสร็จแล้วก็เลือกข้อ2ครับยืนยันก่อนลงทะเบียนใครยังไม่เคยลงทะเบียนเราจะต้องลงทะเบียนก่อนเสีย 100,000 แค่ครั้งเดียวครับครั้งหน้าไม่ต้องเสียแล้วนะก็กดโอเคไปลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะปุ๊บนี่เขาก็ตัดเงินเราไป 100,000 เนาะคราวหน้ามาคุยไม่เสียเงิน 100,000 แต่จะเสียเงินต่อไปนี้ครับ พอเราคลิกคุยอีกครั้งหนึ่งเนาะกด next ไปครับเขาจะขึ้นแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะขึ้นว่าข้อที่1 VIP ค้นหาสินค้าเสีย 10,000 ต่อครั้งไม่มี VIP ค้นหาเสียสินค้าข้อที่2นะ 10,000 เหมือนกันต่อครั้งทำไมว่าเสียเท่ากันแล้วมันต่างกันยังไงก็คือ VIP เมื่อเราคลิกคุยเวลาเราหาของได้10ชิ้นแต่ถ้าเกิดแบบไม่มี VIP ถ้าจะไม่ผิดจะ3ชิ้นก็คือถ้าเกิดเราหาเกินจำนวน3ชิ้นหรือ10ชิ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องคุยใหม่เพื่อที่จะเสียตังค์แล้วดูใหม่โอเคไหมวิธีการดูนะผมเป็นตัวนี้เป็น VIP อยู่เนาะผมก็กดโอเคไปครับปุ๊บกด next ไปนะ กด next ไปนะเห็นไหมเขาบอก10ครั้ง ทีนี้มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาตัวนี้ครับเป็นการค้นหา ให้เพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ก็ปิดไปเนาะปุ๊บ มาเรามาเจาะกันนะวิธีการหาพิมพ์หาคนขายก็คือต้องติ๊กคนขายเอาพูดง่ายๆว่าเข้ามาพิมพ์เลย เพื่อนๆพิมพ์อะไรก็ได้ครับที่เราต้องการหาแต่มันจะไม่ใช่คำพูดของคนที่บอกว่าของเทพของดีไม่มีนะแต่จะเป็นชื่อสินค้าหรือ item ที่เราจะหายกตัวอย่างเช่นผมจะหารองเท้า Temporal Boot มันจะมีวิธีการหาอยู่2แบบหาโดยไปสุ่มชื่อที่เราจำได้บางส่วนแต่ไม่ใช่พิมพ์คำว่า TEM แล้วจะขึ้นนะครับอาจจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมลองดูก็ได้ TEM ใช่ไหม Temporal ใช่ไหมสมมุติเราย่อมานะ ถ้าเกิดเราพิมพ์ชื่อไม่เต็มย่อเนี่ยให้เราติ๊กตรงนี้ครับติ๊กถูกค้นหารายการค้นหาคำทั้งหมด มันจะถึงจะหาได้อ่ะกดไฟล์ไปครับเห็นไหมไม่ขึ้นผมก็มาพิมพ์ใหม่ tem T E M P P O R A L temporal อ่ะลองดูซิว่าขึ้นไหมกดไฟล์ครับปุ๊บ ยังไม่ได้ครับเห็นไหมคือบางสินค้าน่ะมันจะพิมพ์ได้ไม่ต้องยาวแต่บางอันก็พิมพ์เยอะอย่างเช่น temporal boot อะพิมพ์เยอะ temporal เว้นวรรค B double O T เติม S อ่ะลองดูขึ้นไหมปุ๊บ ขึ้นแล้วคือพูดง่ายๆครับว่าถ้าเกิดเรา พิมพ์คำบางส่วนที่จำได้เนาะให้เราพิมพ์และกดติ๊กขึ้นหมายถูกแต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ชื่อเต็มแบบ 100% เลยนะครับไม่ตกหล่นเลยอย่าลืมย้ำด้วยตัวอักษรจะต้องเหมือนกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่า temporal สมมตินะ ตัวใหญ่ตัวเล็กต้องเป๊ะครับเว้นวรรคต้องเป๊ะนะสมมติผมพิมพ์ตัว T ตัวเล็ก แล้วกดไฟล์หาดูนะฮะ เห็นไหมมันขึ้นว่าไม่มีรายการเลือกอยู่ข้างล่างเห็นไหมเพื่อนๆ แต่อันนี้มันพอดีมันหาไปแล้วไง ถูกไหมเนี่ยข้างล่างมันเขียนว่าไม่มีรายการเลือกอยู่เห็นไหมฮะ แสดงว่า หาไม่เจอเวลาเราหาเจอแล้วเนี่ยเอาง่ายๆครับถ้าสมมติเพื่อนๆบอกเอ้ยทำไมกดหลายครั้งแล้วพิมพ์ชื่อก็ถูกแล้วทำไมเหมือนหาไม่เจอให้มาดูตรงนี้ครับเขาจะบอกว่ากี่ครั้ง ถ้าเกิดสมมติเราพิมพ์ถูกแล้วนะแล้วเรากดไฟล์แล้วตัวเลขมันลดลงไปเรื่อยๆแสดงว่าเราพิมพ์ถูกแล้วเพียงแต่ว่าของในนี้ยังไม่เห็นไม่มีคนขาย คนยังไม่มาตั้งประมาณนั้น ผมลองกดไฟล์ตรงนี้ดูเห็นไหมครับตัวเลขลดไหมเพื่อนๆลดไหมไม่ลดไม่ลดคืออะไรครับก็คือเราหาไม่เจอเราพิมพ์ผิดนั่นเองนะครับหรือพิมพ์ไม่ครบ ตัว temporal ตัว T มันต้องตัวใหญ่พูดง่ายๆว่าอักษรต้องเป๊ะหมดเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นตัว T ตัวใหญ่ตัวเดียวนะแล้วกดไฟล์ค้นหาดูนะครับเห็นไหมตัวเลขลดแล้วเพื่อนๆสังเกตไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมเหลือ7ครั้งแล้วแต่เมื่อกี้พอพิมพ์ผิดมันจะไม่ลดครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติ เราเอาติ๊กตัวนี้ออกที่ผมบอกข้อ2คือว่าการหาแบบชื่อเต็มสมมติบางคนอาจจะไปก๊อปชื่อมาใช่ไหมครับแบบเฮ้ยชัวร์ว่าชื่อนี้ชื่อเต็มก๊อปมาเลยก็ได้ครับมันจะได้เป๊ะทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น AG เหรอ GI มันพิมพ์นี้บอกว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราลืมดูด้วยนะ AGI อย่างนี้ป่ะเดี๋ยวลองค้นหาดูนะ นั่นเห็นไหม ถ้าเราพิมพ์ชื่อเต็มรองเท้าเต็มถูกทุกต้องตัวอักษรและเว้นวรรคครบหมดตัวใหญ่ตัวเล็กครบหมด ถ้าเราพิมพ์ชื่อเต็มห้ามไปติ๊กนะครับโอเคไหมเพราะถ้าเราไม่ติ๊กมันจะได้หาแบบเต็มๆครับและเฉพาะไอเทมตัวนั้นเท่านั้น ผมลองติ๊กเสียงตกล่องเลยว่า <laughs> ผมลองติ๊ก <laughs> ถูกตรงนี้ทีนี้ผมลบ AG ออกไปเนาะแล้วเรากดค้นหาใหม่นะครับอาจจะผมติ๊กถูกออกก่อนนะตอนนี้ผมลบคำว่า AGI ออกนะเหลือ temporal boot เหมือนเดิมเนาะเรากดค้นหาดูนะครับฟึบ เห็นไหมครับถ้าเราไม่ติ๊กถูกก็จะหาไม่เจอย้ำมาสรุปนะครับข้อที่1คือเราเข้ามาปุ๊บพิมพ์ชื่อได้เลยแล้วชื่อนั้นเนี่ยถ้ามันมีบางส่วนให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้แต่ถ้าเกิดเรา copy ชื่อเต็มมาแบบชัวร์ว่าชื่อนี้นี่คือครบทุกตัวอักษรให้เราเอาติ๊กถูกออกครับแค่นี้เองการค้นหาเนาะส่วนถ้าเกิดใครที่ติ๊กถูกแบบหาคำบางคำเฮ้ยผมจำได้ว่า temporal นะก็หา temporal ปุ๊บไม่เจอใช่ไหมที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันไม่เจอพอไม่เจอเสร็จเราค่อยๆเพิ่มตัวอักษร โอเคไหมครับเช่น temporal เสร็จเว้นวรรคตามด้วย boost เติม s ก็จะได้แล้ว ประมาณนี้เลยครับ นี่คือวิธีการหาเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวลองหาสักอันนึงเพื่อนๆแถวนี้แล้วกันนะครับ อย่างเช่นเราจะหาเป็นตัวนี้เลยนะ Costume Artist Hat ตัวนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์หาดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะเราลองพิมพ์คำว่า ARTIST ลองดูแค่นี้แล้วกดค้นหาด้วยนะครับ ติ๊กค้นหาด้วยกดไฟล์หาครับผมนี่เจอแล้วเห็นไหมฮะคือบางอันมันไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทั้งหมด พิมพ์แค่คำเดียวก็เจอนะ มันแล้วแต่ด้วยนะครับ เหมือน Temporal เห็นไหมไม่เจอต้องพิมพ์ Temporal Boot จริงๆเมื่อกี้ผมลืมครับอัดคลิปแล้วก็ปิดแล้วไปตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาแทรกกันแล้วกันเนาะผมลืมว่าพอเราค้นหาแล้วเราจะไปหาร้านนั้นยังไง ไม่ใช่ดึงแล้วได้เลยนะครับ เราจะต้องเดินไปซื้อเองด้วยเนาะมาเดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่เนาะเป็น Temporal Boot นะ เสร็จแล้วผมก็กดไฟล์เข้าไป มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับสมมติตรงนี้มันจะมีหน้านะครับ เราสามารถเลื่อนได้ไหมผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่เราต้องการอะไรสมมติผมไปไกลๆก่อนนะ นี่เอาแพงๆไปเลยฮะสมมติผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะเอาเอจิคู่นี้แล้วกันนะ เราก็คลิกขวาดูได้นะ เราสามารถคลิกขวาตรงนี้นะครับ ที่ชื่อนะ เพื่อที่จะดูว่าไอเทมนั้นโอเคไหมเช่น อ๋อมันมี option ที่เราต้องการจริงหรือเปล่านะครับก็กดตรงนี้ปิด เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยมาคลิกซ้าย double click ที่ชื่อร้านค้านะครับ แถวนี้นะ เห็นไหมครับคอลัมน์ที่ 2 ที่เขียนว่าชื่อร้านริมทางเนี่ย ส่วนไอเทมเนี่ยคลิกขวาเพื่อที่จะดูว่าของนั้นมันใส่การ์ดอะไร op อะไรถูกต้องหรือเปล่า ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เรา double click นะ ก็คือ double click ซ้ายเนาะ double click ดูนะครับปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นอะไรไหม นี่ด้านขวาบนนะครับจอเล็กๆเห็นไหมครับ มันจะมีจุดขาวๆขึ้นมาผมลอง double click อันที่ 2 เห็นไหมครับ จุดมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ ง่ายๆมาเดี๋ยวลองหาจุดที่มันใกล้ๆเราแล้วกัน <laughs> ก็เลยไม่ต้องไปไกลนะ ตรงนี้ข้างบนนะครับ นี่ตัวนี้ไม่อย่าเพิ่งปิดนะครับเผื่อใครจะค้นหาต่อถ้าปิดมันต้องเริ่มใหม่เสีย10,000เซนนี้นะ ผมจะเอาซ่อนไว้ด้านซ้ายก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะครับเห็นไหมเราจะเดินตามหาจุดขาวๆตรงนี้นะครับ หรือใครที่แบบยังมองไม่ค่อยถนัดนะครับ ให้เรากดขยายเนาะบวกตรงนี้นะครับเห็นไหมเราซูมได้ไหมครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ตรงนี้ แต่มันอยู่ในหน้าจอเล็กเนาะโอเคไปผมจะเดินตรงขึ้นไปเนาะ ตามจุดขาวๆก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ข้อแตกต่างก็คือไม่ต้องกลัวเดินหลงครับ เมื่อเรามาใกล้จุดขาวๆร้านทุกร้านจะขาวหมด แต่ร้านที่เราได้ทำการค้นหาไว้นะครับ แล้ว double click อย่างที่ผมบอกอะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นตัวสีเหลืองๆเสร็จแล้วเราก็ double click ปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราจะซื้ออะไรครับ ก็ลากมาใส่ในช่องที่จะต้องการ แต่เงินต้องพอนะ อันนี้เงินผมไม่พอก็เลยลากไม่ได้ ดังนั้นคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมาก ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสมาทำคลิปแบบนี้อีกเนาะ มาแบ่งปันเพื่อนๆมือใหม่แล้วก็มือเก่าก็คุยไปด้วยกันได้นะครับ มาแบ่งปันข้อมูลได้เนาะ คนที่มาเล่นใหม่นะครับ หรือไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย จะได้สนุกกับข้อมูลที่เรามาแบ่งปัน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอทุกคนโชคดีครับ ไป